สวัสดีครับมาพบกับ Benzkung channel นะครับผมเรามาต่อกันกับที่ part ที่แล้วนะหลังจากที่ผมตุยไปนะ นี่แหละครับผมกลับมาแก้แค้นนะ เรากลับมาแล้ว อึดนะ ไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องเน้นยิงไกลๆเอาครับยิงไกลๆแล้วก็ ประคองประคองไปก่อนนะ กระสุนเรามีพอสมควรนะประคองยิงประคองยิงแล้วถอยครับประคองยิงแล้วถอย น่าจะเป็นแผนที่ดีสุดนะเก็บเห็ดไปด้วยฮะ ไว้ทำซุป <laughs> อุ้ยเห็ดเพียบเลย เจ๋งเลยเงี้ย เอาไปทำซุป นะซุป ไว้ทำซุป แต่ยังไม่เจอกวางเลยนะแต่ในเมนูเนี่ยมันขึ้นว่ามีเนื้อกวาง ที่ดูในเมนูคราฟนะฮะ เฮ้ยตัวผมตุยตรงไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว รถเจ๊งว่ะ เป็นไม่ได้นะฮะ เก็บกระเป๋าก่อนนะฮะ ที่เหลือก็ ลูดดิครับ ถ้าจะให้ดีอย่าลืมนะที่จะ โอเค ใส่เก็บเสียงนะจ๊ะ ซับเปนเซอร์นะจ๊ะ ดอทหายไปเลยเหรอ โอ้โห ของจริงเว้ย ไม่หายหรอกอยู่นี้นี่ไง มีปะ ไม่มีแล้วนะ อุ้ย จะไปไหน ฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านทางมานะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Benzkung channel กันด้วยนะครับผม แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทางสปป.ลาวด้วยนะครับ First Aid Kit ได้เจอกันแน่ ต้องดูให้ดีฮะ เพราะมันมีอยู่ทุกที่นะ ตัวหุ่นยนต์เนี่ย ไม่รู้ว่าเราชนไปเนี่ย ดับไปกี่ตัว แล้วเหลือกี่ตัว ขึ้นไปบนนี้ได้มันจะตามขึ้นมาปะ โอ้ยบนนี้มันน้ำเพียบเลยวะ ต้องดูรอบๆก่อนครับ พอถ้าเกิดเราขึ้นไปบนหอคอยก็จริงนะ แต่ถ้ามันตามขึ้นไปได้นะ มันก็ทุบเราตายตรงนั้น ดูดิ ตายยากนะท่านผู้ชม จะหมดแม็กเลยยังไม่ตายเลย ไอ้เขียวเมื่อกี้เนี่ยตายยาก ไอ้แดงเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับ เขียวเนี่ยโหด แต่มันจะอยู่ข้างในนะ ไอ้เขียวไม่ค่อยออกมาหรอก 100 กว่านัดนี้ฉันขอมอบให้กับนาย อุ้ย ขวาน มาเซ่ กำลังต้องการอยู่เลย รอบนอกไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเราเอารถไถไปหมดแล้วไง เมื่อ part ที่แล้วอะ เฮียนมาแล้ว เหลือแค่นี้แหละ เฮ้ย มันอยู่ข้างในวะ มีกี่ตัววะ ถ้าจะเอาชัวร์นะ อ๋อเหลืออีก4ตัวนี่มันบอกแล้วเนี่ย defeat the solid เหลืออีก4ตัวน่าจะเป็นไอ้เขียวหมดเลยปะเนี่ย มันไม่ค่อยเดินออกมาด้วยสิ ต้องหาทำเลก่อน เฮ้ย นั่นปะ โอ้ จะเสี่ยงเหรอ ถ้าเสี่ยงก็คือไอ้นี่เลยนะ ถ้าตุยเนี่ย นอกจากจะหาช่วงแบบบั๊ก เฮ้ย เปลี่ยนแม็กนานเท่าไหร่ ล่วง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 หนึ่งล่วงหนึ่ง27แล้ว27ตัวแล้ว
Another one bites the dust.
8ตัวแล้ว
Congrats, soldier. Your stash limit has been increased.
วิ่งไปไหน เห็นเหรอ ไอตัวฟ้าจะมาแล้ว ไปไหน มุมนี้ใช้ได้นะ กระสุนต้องเต็มไว้ก่อนครับจังหวะนี้ เหลืออีก2ตัวคือไอ้2ตัวเมื่อกี้นี่แหละ โอ้ย หาพี่ไม่เจอหรอกน้อง เรื่องหนีอะพี่คล่อง อุ้ยตายวะฮู้ฮู้ ตัวเดียว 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 ไอ้เขียวแน่เลยวะ ไอ้ฟ้าไม่เท่าไหร่
Good news, survivors. Fresh survival essentials just arrived. Come take a look.
ไปแล้วครับจังหวะนี้ ควบสิครับ เราวิ่งเร็วด้วย ซอกดิซอก อุ้ย ซอกดิซอก ซอกดิซอก โอ้ย จะวิ่งไปไหน เป็นระยะห่างนะครับ วิ่งกลับไปรีเลือดเหรอ วิ่งกระสุนหมดนี่ว่า โอ้ยปืนสั้นเอาอยู่ไหมเนี่ย อุ้ยล่วงเหรอ เฮ้ยไอเขียวล่วงไปแล้ว ท่านผู้ชม <laughs> ไม่มีใครทำอะไรข้าได้แล้ว ถ้าไอเขียวล่วงแล้วแล้วก็ ข้าไม่กลัวผู้ใดอีกแล้ว <laughs> เอาของดิ ของที่ดีที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ไหนวะ นี่ไงแถวๆนี้แล้วมั้ง เอ้ย ไหนอะ ไอ้ควันเขียวๆอะ อย่าบอกนะว่าหายไปแล้วอะ โอ้ย อะไรวะ หายไปแล้วเหรอ โอ้ เซ็งเลย เก็บกระสุนมา ไว้เอาปืนมาด้วยครับ เอาจะเอาปืนไปขาย Molotov ทำ Molotov ว่าไงจ๊ะลูก ได้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อาบน้ำให้ลูก ฮึบ โอ้ กระสุน1911เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เก็บให้เพียบเลยครับกระสุน ตอนนี้คือการฟาร์มครับ เราแก้แค้นตรงนี้สำเร็จแล้ว ลูก AR มาแล้ว เยี่ยม มีเปล่า มาทั้งทีมันต้องเยอะหน่อยดิ 5.56 เดี๋ยวเอาไปให้ QQ นะฮะ อุ้ย บังแป๊บ ค่อยๆแป๊บ มันต้องมีของดี ผมว่า โอ้ suppressor มีเยอะแล้ว โอ้ย ชูไม่เอา pickaxe ไม่เอา เอาแบบ ระเบิดอะ
We've got some supplies on their way. We've marked it on your map.
medium backpack ไม่เอา ตะปูเอา เราต้องใช้นะตะปู เครื่องมือตรงนี้ โอ้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เรามาสู่โซนนี้ครับ โซนปฐมพยาบาล โซนปฐมพยาบาลนี้เราไม่ต้องใช้นะ เพราะว่าเราของเราเยอะอยู่แล้ว เกี่ยวกับพยาบาล ลูกซองเอามาก่อน 5.45 แต่มันไม่แจกปืน 5.45 ให้เลย ขวานเอาไปด้วยครับ เพราะว่า ขวานเดียวไม่พอตัดนะ ไหนเอาไปด้วย เอาไปขาย ผมว่าแพงนะ night vision เนี่ยของดีทั้งนั้นเลย ฮะ ของดีทั้งนั้นเลยมังกร ของดีทั้งนั้นเลย อุ้ยเต็มแล้วเหรอ ทิ้งดิ อะไรที่ไม่จำเป็นทิ้ง เราเน้นไปทางกระสุนนะ ตะปูด้วยครับ อันนี้เปิดไปยังวะเนี่ย อ๋อยัง ตรงนี้เปิดแล้ว เปิดแล้ว อันนี้เปิดแล้ว ไม่จุบครับ ไม่จุบโอเคครับ ของน่าจะหมดแล้วนะท่านผู้ชม อ๋อ นี่ไง supply โถเอ้ย นี่ต่างหากครับ แหม เมื่อกี้ก็ไม่ลองเปิดดูก่อน ฮึบ AR15 กระสุน ผมเก็บ AR15 ไม่ได้เพราะนั้นแล้ว ดิ้ง แด็ก ดื่มน้ำยังไงต้องดื่มอยู่แล้วครับ อีทครับ MP5 เอาไปขายอะ อันนี้ drop เลย ทิ้ง ยังเก็บไม่ได้ครับ น้ำหนักยังเกิน medium backpack เราจะ ทิ้งนะฮะ ยังเก็บไม่ได้ครับ น้ำหนักยังคงเกินอยู่ ขวาน
จุบน้องยังจุบน้องยังอะ
ทิ้งอันหนึ่ง
จุบน้องยังจุบน้องยัง
ปืนสั้น ทิ้ง
ทำไมอ่ะ
ได้แล้ว
จุบจุบจุบ จุบ
supply
จุบดิ
อันนี้อันหนึ่งครับ
จุบดิ จุบอ่ะกอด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 
แหม ถ้ามีรูปกำปั้นนี่คือมาหยิบได้เลยนะท่านผู้ชม มีของดีเลย ฮึบ M16AC นะฮะ ชุดเกราะ ชุดเกราะนี่ดีกว่าว่ะ อันนี้ 100% Protect 13% อันนี้ Protect 10% ดรอปนะฮะ เห็ดทิ้งเลยฮะ เห็ดทิ้งฮะ ตอนนี้ หมวกเมิก หมวกนี้เก็บไว้ก่อน เท ปืนนี้ทิ้งครับ อันนี้ทิ้งครับ เอาอันนี้ฮะ เฮ้ย ทำไมอันนี้มัน ไม่ได้อ่ะ MTV อ่ะ เนี่ยกระเป๋ายังเก็บได้เลย อะไรเนี่ย not backpack อ๋อ กระเป๋าไม่พอเหรอ ใช่เหรอ เป็นงั้นจริงเหรอ แอลกอฮอล์ทิ้ง แล้วถ้าผมทิ้งปืนนี้
ไม่ไหวเลย
โอ้โอเคใส่ได้แล้วครับ
ไปลูกไปจุ่มป๊าป๊ามา เดี๋ยวป๊าป๊าไม่ไหวแล้วง่วงนอน เจ็บตัวแล้วครับ
ไม่ไหวเลี้ยว ไม่ไหวเลี้ยว
ไปดึงป๊าป๊ามา
สักครู่ สักครู่ครับ ตกใจ supply โอเคได้ของมาแล้วท่านผู้ชม สำหรับตรงนี้ผมก็มา เอายังเหลือกล่องหนึ่ง อึ๊บ AR15 อีกแล้วครับ ถ้าเอา AR15 ไปขายเนี่ยผมว่าน่าจะได้เงินเยอะอยู่ กิน นะฮะ Suppressor ปืนสั้น drop สิ่งที่ต้องทิ้ง ถ้าไม่ได้ใช้เราก็ทิ้ง กล็อกเรามีแล้วนะฮะ ไม้แพงนิดไม่เอาดีกว่า ใช้เวลาทำเยอะ drop เก็บไม่ได้ เก็บกระสุนไม่ได้ด้วยเหมือนกัน ลูกซองเหรอ ลูกซองผมไม่ได้ใช้นะผมทิ้งดีกว่า เก็บกระสุนด้วย ยาพันเลือดเหรอ ไหนนี่น่าจะแพงเนาะ ทิ้งก่อน เราไม่รู้ราคา ขวดเปล่าครับ ทิ้ง โอเค โอเคครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ได้ของมาทั้งหมด ถ้า supply ตรงนี้ถ้ามานะ กระเป๋าเปล่าๆมาจะดีที่สุดนะครับ อึ๊บ แล้วก็เอารถมาสัก 4-5 คัน <laughs> ได้ปืนมาครบครับตอนนี้ อาวุธ อาหาร เกราะอย่างดีนะฮะ เราได้มาหมดแล้วนะครับ จุดนี้นะครับ ที่ผมชี้ให้ดูครับมันจะเป็นรูปกำปั้น แล้วก็ AirDrop ตกมาด้วยเลย ไม่พอเราเคลียร์แล้วเนี่ยมันจะเป็นรูป AirDrop สีแดงครับ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กับช่อง Benzkung channel กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมจะพาไปทำอะไรนั้น คอยติดตามกันนะครับผม ขอให้รับชมมีความสุขนะครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ